โอเคทุกคน พวกเราอยู่กับพี่ส้มชาแนลอีกแล้วจ้า สำหรับวันนี้นะคะ เรายังอยู่ที่คอนเทนต์ของการเรียนการสอนอยู่นะคะ โอเค ทุกคนพร้อมนะคะ เราจะไปกันที่หน้า ห้า นะคะอ่ะมากันที่หน้า ห้า เลยนะคะ เราจะมาขึ้นนะคะ ฟังก์ชันที่เราควรรู้จักอีกหนึ่งฟังก์ชัน แล้วก็เป็นฟังก์ชันที่เจอบ่อยมากๆนะคะ เราเรียกฟังก์ชันนี้ว่าฟังก์ชันกำลังสองนะคะ ดอกจันไว้เลยนะคะ เจอบ่อยนะคะ เจอบ่อยแล้วก็จะออกข้อสอบบ่อยด้วยนะคะ เออ เจอบ่อยนะคะ ฟังก์ชันกำลังสองคืออะไรนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ฟังก์ชันกำลังสองเนี่ย คือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปนี้นะคะ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx นะคะ ตีกรอบไว้เลยค่ะเมื่อกี้นี้ ตีกรอบไปเลยนะคะ เออ ถ้าสมการหน้าตาแบบนี้นะคะ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะ จะเป็นฟังก์ชันกำลังสองนะคะ อ่ะเขามีเงื่อนไขมาอีกว่าเมื่อ a b c เป็นจำนวนจริงใดๆอ่ะ a b c เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ และ a ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะ เอ๊ะ ทำไม a ถึงไม่เท่ากับศูนย์ เพราะอะไร อ่ะ ลองดู เพราะถ้าสมมุติว่า a เป็นศูนย์เนี่ย ศูนย์คูณ x กำลังสองก็เป็นศูนย์ พอเป็นศูนย์ปุ๊บ มันกลายเป็นฟังก์ชันอะไรคะ คุ้นๆไหม หน้าตาแบบนี้ มี x หนึ่งตัว แล้วก็มีอะไรมาบวกด้านหลัง มันคือฟังก์ชัน มันคือฟังก์ชันเชิงเส้นไง คุ้นๆไหม เออ มัน ถ้าเมื่อกี้ใช่ไหมที่เรา ถ้าเมื่อกี้ใช่ไหมที่บอกว่า a ห้ามเป็นศูนย์เนี่ย ถ้ามันเป็นศูนย์ปุ๊บเนี่ย มันทำให้พจน์หน้าหายไป เหลือแค่พจน์หลัง ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นฟังก์ชันเชิงเส้นไงคะ ดังนั้นนะคะ ฟังก์ชันกำลังสองเนี่ย หลักการดูง่ายๆนะ ดูง่ายๆนะ มันจะเป็นฟังก์ชันที่มี x กำลังสอง เห็นไหม ตามชื่อมันเลย กำลังสอง ก็คือมี x กำลังสอง x กำลังสองก็มีอะไรต่อ มี x กำลังหนึ่งนะ x เดียว แล้วก็มีค่าคงตัวที่มาบวกท้ายแบบนี้นะคะ จำเอาไว้นะ เจอบ่อยนะคะ เจอบ่อย ฟังก์ชันกำลังสองนะคะ มี x กำลังสองนะคะ เป็นตัวหน้านะ แล้วก็มีตัวแปร x มี x หนึ่งตัวนะคะ x กำลังหนึ่ง แล้วก็บวกกับค่าคงตัวหนึ่งทีนะคะ อ่ะ ต่อมามาดูนะคะ ฟังก์ชันกำลังสองเนี่ย มันจะมีลักษณะกราฟที่มีสองแบบนะคะ แบบแรกคือกราฟหงายนะคะ กราฟหงายแบบนี้นะคะ มันจะเป็นกราฟที่เป็นลักษณะโค้งๆนะคะ โค้งแบบนี้นะคะ โค้ง อ่า โค้งปุ๊บ อ่ะนะคะ อันนี้คือฟังก์ชันกำลังสอง มีสองแบบคือกราฟหงายกับกราฟคว่ำ ดูยังไงว่า ว่า อ่า สมการแบบนี้จะเป็นกราฟหงาย สมการแบบไหนเป็นกราฟคว่ำ ดูตรงนี้เลยง่ายๆนะคะ ถ้า a มากกว่าศูนย์ กราฟหงาย ถ้า a น้อยกว่าศูนย์กราฟคว่ำแล้ว a คือตรงไหนล่ะ a ก็นี่ไง a ก็คือตรงไหน หน้า x อะไร หน้า x กำลังสองอ่ะ ง่ายๆนะคะ ถ้าหน้า x กำลังสอง ถ้าหน้า x กำลังสอง เป็นบวกนะ เป็นบวกอ่าเป็นบวก เป็นบวก กราฟเป็นยังไง กราฟจะหงาย งอกไหม แต่ถ้าหน้า x กำลังสองเป็นลบนะคะ เป็นตัวเลขติดลบจำนวนเต็มลบอะไรก็ตามเนี่ย กราฟจะคว่ำโอเคไหม เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างอีกนิดนึงนะคะ กราฟของฟังก์ชันกำลังสองเรียกว่าพาราโบลา เออ พาราโบลา เออ อ่ะ เราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งนะ ฟังก์ชันกำลังสองเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่าพาราโบลา โอเคนะ เนี่ยสองกราฟเนี้ยเขาเรียกว่ากราฟพาราโบลานะคะ กราฟพาราโบลาคือเป็นกราฟที่มีลักษณะเป็นเป็นโค้ง เป็นโค้งนะคะ เป็นโค้งโค้งเนี่ย โค้ง อ่ะหงาย อันนี้หงาย อ่ะ โค้งแบบนี้ อันนี้คว่ำนะคะ ซึ่งเห็นไหม มันจะมีจุดวกกลับเนี่ย อย่างกราฟหงายก็จะเป็นจุดวกกลับตรงนี้ใช่ไหมอ่า จุดวกกลับตรงนี้เราเรียกว่าจุดยอดนะคะ จุดวกกลับตรงนี้เราเรียกว่าจุดยอดของพาราโบลานะคะ ซึ่งถ้าเป็นกราฟหงาย ถ้าเป็นกราฟหงายก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมจุดวกกลับมาถ้าเป็นกราฟคว่ำก็จะเป็นข้างบนเลยนะคะอ่าอันนี้เป็นจุดยอดเห็นไหมอันนี้เป็นจุดยอดนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดยอดเช่นกันนะคะ ต่อมามาดูนะคะ รูปแบบของพาราโบลานะคะ อันนี้นะคะก็ดอกจันไว้อีกนิดนึงนะคะ เป็นสิ่งที่ควรจำนะคะ ควรจำนะคะ ควรจำให้ได้นะคะ ควรจำให้ได้ รูปมาตรฐานของพาราโบลาทั้ง ห้า รูปนี้นะคะ ถ้าจำได้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเรามาก มันทำให้เรานั้นทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำข้อสอบให้ง่ายได้ง่ายขึ้นนะคะ ห้า ตัวนี้นะคะ อ่ะ ควรจำให้ได้นะคะ มาดูอันแรกเลยนะคะ อันแรกเลยนะ รูปมาตรฐานนะคะ y เท่ากับ ax กำลังสองอ่ะ หมายความว่ายังไง เห็นไหมพาราโบลาเนี่ย ยังไงมันก็ต้องมีอะไรคะ ยังไงมันก็ต้องมี x กำลังสอง เห็นไหม x กำลังสองนะคะ เพราะว่าเป็นมันชื่อฟังก์ชันกำลังสองนะคะ แต่ว่ามันจะไม่มีอะไรมาบวกหรือมาลบเพิ่มนะคะ จะเป็นแค่ตัวมัน จะเป็นแค่ x กำลังสองเดี่ยวๆ แล้วก็มีตัวเลขข้างหน้าอย่างนี้นะคะ รูปแบบนี้นะคะ จะมีจุดยอดอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ศูนย์ ศูนย์ สมการแกนสมมาตรนะคะ x เท่ากับ ศูนย์ อ่ะ นิดนึงเดี๋ยวครูแนะให้นะคะ สมการแกนสมมาตรเนี่ยนะคะ ให้เราดูที่นะคะ ให้เราดูนะคะ ที่ค่า x นะคะ ของจุดยอดนะคะ สมการแกนสมมาตรเนี่ยนะคะ ให้เราดูจากค่า x ของจุดยอดนะคะ เช่น เนี่ยจุดยอดของสมการนี้นะคะ คือ ศูนย์ ศูนย์ ดังนั้นสมการแกนสมมาตรคือ x เท่ากับศูนย์ เห็นไหมเนี่ย x เท่ากับศูนย์ แบบนี้นะคะ อ่ะ มาดูอันที่สองเลยนะคะ รูปที่สองนะคะ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k มีอะไรเพิ่มเข้ามา สองอันนี้มันเป็นพี่น้องกันนะคะ หนึ่งกับสองเนี่ยมันเป็นพี่น้องกันนะคะ อ่า พี่น้องกันนะคะ มันมีอะไรเพิ่มเข้ามาล่ะ อันที่สอง มันมี k เพิ่มเข้ามา เห็นไหม มันจะต่างจากจากอันที่หนึ่งคืออะไร อันที่หนึ่งเนี่ยไม่มีอะไรมาบวกเพิ่มหรือลบเพิ่มใช่ปะ แต่ แต่อันที่สองมีอะไรมาเพิ่มคะ อันที่สองมี k มาบวกเพิ่ม ซึ่งให้นักเรียนดอกจันไว้นะคะ โยงมานิดนึงนะคะ ค่า k ตัวนี้นะคะ ที่มาบวกหรือลบเพิ่มเนี่ย k ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นค่าของ y อ่า ค่าของ y อ่ะ ทำไมมาดู มาดูที่จุดยอด เพราะอะไร เพราะว่าถ้ามี k บวกเพิ่มนะคะ จุดยอดเราจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็น ศูนย์ k เห็นไหม k จะไปอยู่ตำแหน่งของ y เห็นไหมคะ ตัวที่บวกหรือลบเพิ่มตรงนี้นะคะ จะไปอยู่ที่จุดยอดแล้วเป็นตำแหน่งของ y ส่วน x ก็คือศูนย์ปกติเลย เหมือน เหมือนพี่มัน เหมือนพี่มัน แบบนี้นะคะ ถ้ามี k บวกเพิ่ม k จะเป็นค่า y เห็นไหม ส่วนสมการแกนสมมาตรเหมือนเดิม อะไรคะ ก็คือค่า x x เท่ากับอะไร x เท่ากับศูนย์ ดูจากจุดยอดนะคะ อ่ะ ต่อมามาดูอันที่สามนะคะ อันที่สามจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับสองอันแรก จะมีความต่างนิดนึงคือนะคะ มาดูนะจ๊ะ y เท่ากับ a แล้วมีวงเล็บ อ่ะ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองนะคะ a อยู่หน้าวงเล็บนะคะ แล้ววงเล็บเปิด x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ อ่ะ มีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาอะไรแปลกๆที่ไม่เคยเจอตัวอะไรคะ ตัวอะอย่างคะ ตัว h เห็นไหม ตัว h นะคะ ตัว h เพิ่มเข้ามานะคะ เมื่อกี้ไม่มี h นะคะ มีแต่ k นะคะ ทีนี้ถ้ามี h เพิ่มเข้ามานะคะ h ตัวเนี้ยนะคะ มันเป็นค่าที่อยู่กับค่าอะไรเอ่ย ให้เรา ถ้า y คือ k h คือ x ถูกต้อง x h คือ x นะคะ อ่ะ มาดูรูปสมการก่อนนะคะ รูปสมการคืออะไร มี a อยู่ข้างหน้า a ก็คือเป็นจำนวนจริงนะคะ จำนวนจริงเป็นตัวเลขจำนวนอะไรก็ตามที่เป็นจำนวนจริง แล้ววงเล็บเปิดมี x ข้างใน แล้วลบกับ h h ก็คือตัวเลขตัวเลขหนึ่งนะคะ k ก็คือตัวเลขตัวเลขหนึ่งนะ อ่ะ แล้วก็ทั้งหมดวงเล็บปิดแล้วยกกำลังสอง เห็นไหม ยังไม่พ้น มันต้องอะไร ยกกำลังสองอีกเหมือนเดิม นั่นแหละคือสมการของกราฟพาราโบลาใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูจุดยอดต่อ จุดยอดเปลี่ยนไปเห็นไหม ถ้ามี h เข้ามา มีลบ h เข้ามา จุดยอดเปลี่ยนเป็น h เห็นไหม h มันคู่กับค่าอะไร h มันคู่กับค่า x เห็นปะ ดังนั้นมันเลยกลายเป็น h ตรงนี้เลยกลายเป็นค่าที่อยู่ตรงค่า x นะคะ อ่า แล้วก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรต่อก็เป็น y คือศูนย์ปกติเลยนะคะ แล้วทีนี้มาดูที่สมการแกนสมมาตรนิดนึง สมการแกนสมมาตรเนี่ยเขาบอกว่าอะไร ให้เราดูที่ค่า x ของจุดยอด เห็นไหม ค่า x เราเปลี่ยนเป็น h ใช่ไหมคะ ดังนั้น x มันเลยเท่ากับ h นะคะ ตรงสมการแกนสมมาตรเนี่ย โอเคไหม เออ ต่อเลยนะคะ ขอไปข้อสี่เลยนะคะ อ่ะ ข้อสี่กับข้อสามมันเป็นพี่น้องกันเนาะ ดูก็รู้เพราะว่าอะไร เพราะว่า อ่า เป็นพี่น้องกันนะคะ พี่น้องนะคะ เพราะว่าอะไรจ๊ะ เพราะว่าสมการที่สี่มันมีอะไรมาบวกเพิ่มเอ่ย มันมี k มาบวกเพิ่มเห็นไหม มันหน้าตาเหมือน มันหน้าตาเหมือนอันที่สามเลยจ้ะ แต่มีอะไร แต่มี k มาบวกเพิ่มเห็นไหมคะ เออ นะคะ คล้ายๆหนึ่งกับสองแหละ หนึ่งกับสองก็มีอะไร มี k มาบวกเพิ่มใช่ปะ อ่า ส่วนสาม สี่ก็ อ่า อันนี้เป็นวงเล็บธรรมดาไม่มีอะไร แล้วก็มี k มาบวกเพิ่มเห็นปะ อ่า ทีนี้เป็นยังไงคะ มาดูก่อนสมการ y เท่ากับ a นะคะ วง แล้วก็วงเล็บเปิด x ลบ h ทั้งหมดกำลังสอง แล้วบวก k นะคะ บวก k เห็นไหม หน้าตาเหมือนสามเลยแต่บวก k เพิ่มเข้ามา ดังนั้นแต่ตอนนี้มีอะไรเพิ่มเข้ามาแล้ว มีทั้ง h มีทั้ง k ใช่ไหม มีทั้ง h ทั้ง k มาเลย ดังนั้น ถ้ามี h h คือค่าอะไร h คือค่า x เห็นปะ ถ้ามี h h คือค่า x ถ้ามี k มาบวกเพิ่ม k ก็คือค่าอะไร คือค่า y นะคะ ของจุดยอดนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ แล้วไงต่อสมการแกนสมมาตรก็เหมือนเดิม ดูที่ค่า x ของจุดยอด x คือ h ก็ x เท่ากับ h แบบนี้นะคะ โอเค ส่วนอันที่ห้า อ่ะ อันนี้ก็ดอกจันไว้ อันนี้จะเป็นลักษณะที่เจอบ่อยที่สุดนะคะ เจอบ่อยที่สุดแล้วนะคะ หน้าตาแบบนี้นักเรียนก็จะคุ้นเคยกันดีนะคะ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะ เจอบ่อยแหละเนาะ y เท่ากับ a กำลังสองบวก bx บวก c นะคะ การหาจุดยอดเนี่ย เออ เราต้องจำนะคะ เออ ต้องจำสูตรนะคะ ต้องจำสูตรนะคะ การหาจุดยอดเนี่ย ถ้าจะหาค่า x นะคะ ก็ต้องจำตรงนี้นะคะ อืม ลบ b ส่วน สอง เอ นะคะ การหาค่า x ของจุดยอดนะคะ สมการนี้นะคะ หาได้จากนะ ลบ b ส่วน สอง เอ ลบ b อะไรล่ะ b ก็นี่ตรงนี้ใช่ไหม a ก็ตรงนี้นะคะ ส่วนอ่ะการหาค่า y นะ อันนี้คือหาค่า x นะ อันนี้หาค่า x เขียนนิดนึงนะคะ อันนี้หาค่า x อันนี้หาค่า y ค่า y ยาวหน่อยนะคะ สี่ เอ ซี ใช่ไหม สี่ เอ ซี c คือสูตร a มาจากตัวหน้า x กำลังสอง c คือตัวหลังสุด แล้วก็ลบกับ b กำลังสอง ก็คือตัวกลางยกกำลังสอง ส่วนด้วย สี่ เอ นะคะ ต้องจำสูตรนะคะ ถ้าเจอลักษณะของกราฟพาราโบลาที่เป็นแบบนี้นะคะ x กำลังสองบวก bx บวก c เนี่ย เราต้องใช้สูตรนี้นะคะ ในการ หาจุดยอดนะคะ ส่วนสมการแกนสมมาตรแน่นอนเราดูที่ค่า x ใช่ไหม x คืออะไร x ก็คือลบ b ส่วน สอง เอ แบบนี้นะคะอ่ะอันนี้ดอกจันไว้จะเจอบ่อยที่สุดแต่นักเรียนก็ควรที่จะจำจำได้นะคะ ว่าการหาจุดยอดของมันหาได้จากสูตรนี้นะคะ หาได้จากสูตรนี้อ่ะเดี๋ยวดอกดอกตีกรอบให้นิดนึงก็ได้ ตีกรอบให้นิดนึงอ่ะต้องจำต้องจำให้ได้นะคะอ่ะมาดูด้านล่างนิดนึงนะคะ ค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดอ่ะมาดูค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดของฟังก์ชันนะคะ ก็คือค่า y ของจุดยอดอ่ะตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูที่โจทย์เลยนะคะ ค่าต่ำสุดกับค่าสูงสุดของฟังก์ชันเนี่ยคือค่าความจุดยอดเดี๋ยวเรามาดูโจทย์เลย เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ข้อหนึ่งทางขวามือนะคะอ่ะแบบฝึกหัดจงเขียนกราฟของฟังก์ชันกำลังสองต่อไปนี้นะคะ พร้อมทั้งตอบคำถามให้สมบูรณ์นะคะ ถ้านะคะอ่ะเรามาดูโจทย์ก่อน y เท่ากับ สอง x กำลังสองโจทย์แบบนี้กราฟแบบลักษณะของสมการแบบนี้มันคืออันไหนคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันคืออันที่มันคืออันที่หนึ่งใช่หรือไม่ ax กำลังสองนี่ไง สอง x กำลังสองใช่ไหมนะคะ เออนะคะ เนี่ยถ้านักเรียนจำได้ปุ๊บเนี่ยนักเรียนคะครูจะบอกให้ว่าถ้าเราจำได้ปุ๊บเนี่ยเราเนี่ยไม่ต้องไปวาดกราฟเลยก็ได้ เพื่อจะได้ดูเพื่อจะดูอะไรเพื่อจะดูกราฟว่ากราฟเป็นกราฟหงายหรือคว่ำอะไรเงี้ยนะคะ เพราะอะไรเพราะความที่เราจำได้เนี่ย เราก็มาตอบตรงนี้ได้เลย เออ ตรงนี้เลยคำตอบของเราเนี่ย ถ้าจำไม่ได้ก็ต้องไปแทนค่าในสมการแล้วก็วาดกราฟออกมาใช่ไหมวาดกราฟออกมา แล้วก็มาตอบคำถามด้านล่าง แต่ถ้าเราจำได้ เออ ถ้าเราจำได้ เนี่ยจำห้าตัวนี้ได้ ความจำได้เขียนก่อน ความจำได้ เราก็มาตอบคำถามได้เลยนะคะอ่ะ ข้อหนึ่ง จุดยอดคืออะไร หน้าตาเป็นแบบนี้ มันเข้าอันที่หนึ่ง จุดยอดเลย ศูนย์ ศูนย์ เห็นไหม ตอบไปเลย ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ต่อมาสมการแกนสมมาตรดูที่ค่าอะไรคะ ดูที่ค่า x ของจุดยอดใช่หรือไม่ x เท่ากับอะไร x เท่ากับศูนย์ ก็ตอบเลย x เท่ากับศูนย์ อืม ง่ายๆนึกออกไหมอืม ถ้าความจำได้เนี่ย ต่อมา มาดู a เท่ากับสอง a เท่ากับสอง a ก็คืออะไร a ก็คือนี่ไงหน้า x กำลังสองใช่ไหม a x กำลังสอง a ก็คือสองนะคะ a ก็คือสองอ่ะนี่คือ a ใช่ไหม a อ่ะ a ก็คือสอง ถ้า a เป็นไงคะ ถ้า a มากกว่าศูนย์กราฟหงายตอบเลย ลักษณะกราฟเป็นกราฟหงายนะคะ เออ กราฟหงาย พอเป็นกราฟหงายมันต่อเนื่องกันนะ เออโจทย์แต่โจทย์แต่ละโจทย์เนี่ยมันต่อเนื่องเห็นไหมพอหาจุดยอดได้มาหาสมการแกน พอสมการแกนมาหาลักษณะกราฟ พอหาลักษณะกราฟมาหาค่าต่ำสุดทำไมเป็นค่าต่ำสุดอะใครตอบได้ทำไมมันถึงเป็นค่าต่ำสุด เพราะมันเป็นกราฟอะไรลูก เพราะมันเป็นกราฟหงายไงคะ กราฟหงายคือกราฟที่เป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่าต่ำสุดของมันคือตรงนี้ที่เป็นจุดยอดใช่เปล่า ทั้งนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่าต่ำสุดเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ค่าต่ำสุด ค่าต่ำสุดมีค่าเท่ากับอะไร ค่า y ของจุดยอด เออ ถ้าใครจำไม่ได้ โยงมานิดนึงนะคะ ค่าต่ำสุดเราดูจากอะไร ดูจากค่า y ของอะไรคะ ของจุดยอดนะคะ ค่า y ของจุดยอดคืออะไรคะ นี่ไงคืออะไรคะ คือศูนย์งั้นตอบไปเลยศูนย์แค่นั้นเองนะคะ เห็นไหมว่าถ้าเราจำได้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปวาดกราฟก็ได้ เราสามารถตอบคำถามตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ และการหาจุดยอดได้หนึ่งตัวเนี่ย มันทำให้เราตอบคำถามได้หมดเลยเห็นปะเออ ได้หมดเลยเนี่ย การรู้ว่า a คืออะไรเนี่ยทำให้ตอบคำถามได้หมดเลยว่ากราฟเป็นยังไง โอเคไหมอ่ะ เดี๋ยวมาลองวาดกราฟนิดนึงนะคะ เออ อ่ะ มาลองวาดกราฟนิดนึงนะคะ อ่ะ มาดูวาดกราฟนะ อ่ะเขาให้ x มานะคะ ลบสามลบสองลบหนึ่งศูนย์หนึ่ง จริงๆต้องมีสามด้วยนะ มันตกไปนะคะ เขียนไปเพิ่มนะคะ มันต้องมีสามด้วยนะคะ อ่ะสามด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองวาดกราฟดู เดี๋ยวเรามาลองวาดกราฟนะคะ แล้วก็ต้องแทนอะไรคะ แทนแต่ตัวนี้ในไหนคะ ใน x ใช่ไหมอ่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราแทนแต่ตัวเลยสองลบสามกำลังสองใช่ไหม อันนี้ก็เป็นแล้วลบสองกำลังสองอ่า อันนี้ก็จะเป็นสองคูณลบหนึ่งกำลังสอง อันนี้จะเป็นสองคูณศูนย์กำลังสองอ่าสองคูณหนึ่งกำลังสองอ่าสองคูณสองกำลังสอง แล้วก็อันนี้เป็นสองคูณสามกำลังสองนะคะ อ่ะ มาหาคำตอบกัน อัน อัน อันนี้ได้อะไรเอ่ย ลบสามกำลังสองเป็นเก้า เก้าคูณสองเป็นสิบแปดนะคะ สิบแปด อ่า ต่อมา ลบสองกำลังสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด โอเค ลบหนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณสองเป็นสองนะคะศูนย์กำลังสองเป็นศูนย์ สองคูณศูนย์ก็เป็นศูนย์ หนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณสองก็เป็นสอง สองกำลังสองเป็นสี่ สี่คูณสองก็เป็นแปด สุดท้ายสามกำลังสองเป็นเก้า เก้าคูณสองก็เป็นสิบแปด อ่ะ พอได้เสร็จนะคะ x y เรียบร้อยแล้ว เราก็มาพลอตกราฟกันนะคะ อันแรกก่อนเลย x ลบสาม y สิบแปดนะคะ x ลบสามจืดจืด y สิบแปดก็ตรงนี้นะคะ x ลบสาม y สิบแปด ต่อมาอันที่สอง x ลบสอง y แปด x ลบสอง y แปด ตรงนี้นะคะ x ลบสอง y แปด อ่า ต่อมาอันที่สาม x ลบหนึ่ง y สอง x ลบหนึ่ง y สองนะคะ x ลบหนึ่ง y สอง อ่ะ อันที่สาม อันที่สี่อ่ะ x ศูนย์ y ศูนย์ ตรงนี้นะคะ x ศูนย์ y ศูนย์ อันต่อมา x หนึ่ง y สอง x หนึ่ง y สอง ตรงนี้นะคะ x หนึ่ง y สอง ต่อมา x สอง y แปด อ่ะ x สอง y แปด อ่า x สอง y แปด สุดท้าย x สาม y สิบแปด ตืดตืดอ่ะ x สาม y สิบแปด ตรงนี้นะคะ นักเรียนสังเกตอะไรไหมว่ามันจะเป็น เห็นไหม มันจะเป็นอะไรที่เป็นคู่ขนานกัน เห็นปะแล้วมีจุดวกกลับจุดยอดตรงนี้ ศูนย์ ศูนย์ อันเดียว เออ พอเราพอดกราฟเสร็จอย่าลืมมาอะไรด้วยคะ วาดกราฟนะคะ ให้ผ่านทุกจุด วาดไม่สวยเลย วาดกราฟให้ผ่านทุกจุดนะคะ มีจุดวกกลับหรือจุดยอดตรง ศูนย์ ศูนย์ อ่ะ ไปเลย นิดนึง ไม่ค่อยสวย โอเค อ่า ประมาณนี้นะคะ เป็นกราฟพาราโบลาเอ๊ะ หงายนะคะ ที่สวยงามนะคะ เป็นโค้งๆแบบนี้ แล้วมีจุดวกกลับหรือจุดยอดตรง ศูนย์ ศูนย์ เห็นไหม นักเรียนสังเกตว่ามันจะ มันจะเป็นอะไรที่เป็นขนานคู่ขนานกัน เห็นปะ ถ้าไม่ใช่แบบนี้อาจจะผิดก็เป็นได้นะ เออ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ น่าจะพอได้ เดี๋ยวเราไปลองดูข้อสองเลยนะคะ ข้อสองนะคะ ฟึบ ค่อนข้างจะจุดค่อนข้างจะเยอะนะคะ มันมีห้ากราฟเนาะ อ่ะ มาดูข้อสองนะคะ เอ๊ะ หน้าตาแบบนี้ y เท่ากับลบ x กำลังสองบวกหนึ่ง เฮ้ย มันมีอะไรมาเพิ่มนะ มันเหมือนหนึ่งเลยแต่มีอะไรมาเพิ่ม มันเหมือนอันที่หนึ่งแต่มีตรงนี้มาบวกเพิ่ม ดังนั้นมันคือรูปของสมการที่ สมการที่สองใช่ไหมคะ มี k บวกเพิ่ม ซึ่ง k คือค่าอะไรจำไว้ k คือค่าอะไร k คือค่า y หน้าตาจุดยอดคือ ศูนย์ k นะ เออ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูนะคะ จากความจำได้ จากความจำได้ ยังไม่ต้องวาดกราฟ จากความจำได้นะคะ อ่ะ จำได้ว่ายังไง เฮ้ย มันคือสมการ y เท่ากับนะ ax กำลังสองแล้วบวก k ใช่ไหมคะ อ่ะ จากความจำได้มาตอบเลย ตรงนี้ด้านล่าง จุดยอดคืออะไรคะ มี k เพิ่มเข้ามา k ต้องเป็นค่าอะไรเอ่ย k ต้องเป็นค่า y ซึ่ง k ก็คืออะไรเนี่ย k ก็คือหนึ่งใช่ไหมคะ หนึ่ง ดังนั้นจุดยอดคือ ศูนย์ กับ หนึ่ง ใช่ไหม เออ ถ้าจำไม่ได้ ก็เปิดชีตไปดูหน้านี้ด้วยเห็นไหม จุดยอดคือ ศูนย์ k ศูนย์ หนึ่ง ใช่ไหมคะ อ่า ต่อมาดูสมการแกนสมมาตร สมการแกนสมมาตรเราดูจากค่าอะไรคะ ดูจากค่า x นะคะของจุดยอด x ของจุดยอดคืออะไร ศูนย์ ก็ตอบเลย x เท่ากับ ศูนย์ นะไงง่ายๆเลย โอเคไหม ต่อมามาดูข้อ อ่ะ ต่อมา a เท่ากับเท่าไหร่ เออ มาดู a a คืออะไร a อยู่หน้า x กำลังสอง a คืออะไรคะเนี่ย ลบเนี่ย ลบอะไรคะ ลบหนึ่งนะจ๊ะ เออ a คือลบหนึ่งนะคะ และลบหนึ่งเนี่ยกราฟหงายหรือคว่ำ กราฟหงายหรือคว่ำลบหนึ่ง จำไม่ได้ก็เปิดไปดูอีกหงายหรือคว่ำลบหนึ่ง n เท่ากับศูนย์ กราฟคว่ำใช่ไหมคะ เอ๊ะ ติดลบนะคะ กราฟจะคว่ำนะคะ กราฟคว่ำ พอเป็นกราฟคว่ำเป็นยังไงแน่นอน กราฟคว่ำ ถ้าเป็นกราฟคว่ำจุดตรงนี้ต้องเป็นค่าอะไร ค่าสูงสุดเห็นไหม เป็นกราฟคว่ำ เป็นกราฟคว่ำนะคะ ก็จะมีค่าสูงสุดนะคะ เป็นค่าสูงสุดเพราะอะไร ก็เพราะมันเป็นกราฟคว่ำไง เออ นี่ไงมันเป็นกราฟแบบนี้ ดังนั้นจุดสูงสุดใช่ปะ ค่าสูงสุดตรงนี้นะคะ ค่าสูงสุดของฟังก์ชันคืออะไร ดูจากอะไรคะ ดูจากค่า y ของจุดยอด เห็นไหม งั้นตอบเลย ตอบอะไรคะ หนึ่ง เออ ตอบหนึ่งนะคะ แค่นั้นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองวาดกราฟกันนะคะ อันนี้คือถ้าจำได้เนี่ย เห็นไหม ตอบได้หมดเลย ไม่ต้องดูจากกราฟก็ได้ เห็นปะ แต่ถ้าจำไม่ได้ ถ้าจำไม่ได้นะคะ ก็ต้องไปวาดกราฟนะคะ เอาไปแทนค่า อ่ะ เอา x ทั้งหมดนี้ไปแทนค่าในสมการนะคะ แล้วก็หาค่า y มา แล้วก็มาพลอตกราฟ แล้วก็มาดูจากกราฟ นึกออกไหม อ่ะ มาลองทำทุกสองทั้งสองแบบเลย เผื่อใครจำไม่ได้นะคะ อันนี้เอาไง ก็ลบใช่ไหม ลบ ลบสามกำลังสองบวกหนึ่ง ทันไหม มันคือ มันคือลบหน้า x นะคะ ดังนั้น x คืออะไร x คือลบสาม มันก็เลยกลายเป็นลบ ลบสาม x ลบกับลบสามกำลังสองแบบนี้ แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ อันที่สองเลย ก็จะกลายเป็นลบนะคะ ลบสองกำลังสองบวกหนึ่ง ที่ไม่พอของตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นลบ ลบหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่ะ ของข้างล่างนะ ลบกับศูนย์กำลังสอง เห็นไหม บวกหนึ่ง อ่ะ ส่วนอันนู้นก็จะเป็นอะไรคะ ลบกับหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นลบกับสองกำลังสองใช่ไหม แล้วก็บวกหนึ่ง ส่วนอันบนก็จะเป็นลบกับสามทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็บวกกับหนึ่งนะคะ บวกกับหนึ่ง โอเค เอ่อ อันนี้เป็น อ่ะ มาดูเลยนะคะ แต่ละข้อตอบอะไรนะคะ มาดูตรงนี้นะ จะได้หาคำตอบกันนะคะ ทำในวงเล็บก่อน ลบสามกำลังสองเป็นเก้าใช่ไหมเก้าซึ่งเก้าเนี่ยมีข้างหน้าด้วยค่ะ มีลบข้างหน้า มันเลยกลายเป็นอะไร มันเลยกลายเป็น ลบเก้าแล้วบวกหนึ่งทันไหม มันเกิดจากการที่ข้างในเนี่ยมันได้อะไร ลบสามกำลังสองเป็นเก้าแต่มันมีลบลบข้างหน้าไง มันเลยกลายเป็นลบเก้าโอเคไหมแล้วบวกหนึ่งก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ กลายเป็นลบแปดนะคะ อ่ะต่อเลยนะคะ ลบสองกำลังสองก่อนเป็น สี่แล้วติดลบข้างหน้ากลายเป็นลบสี่ใช่ไหมลบสี่บวกหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่คะ ลบสามนะคะ อ่ะต่อมาข้างบนตรงนี้ที่ไม่พอเนาะลบหนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งแล้วติดลบหนึ่งข้างหน้าก็กลายเป็นลบหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็น ศูนย์นะคะ เป็นศูนย์อ่า ต่อมาอ่ะตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะอ่ะ ศูนย์กำลังสองก็เป็นศูนย์เนาะศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่ ศูนย์บวกหนึ่งก็เป็น หนึ่งนะคะอ่ะเป็นหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะต่อมาข้างบนตรงนี้หนึ่งกำลังสอง หนึ่งกำลังสองคือหนึ่งอ่ะมีลบข้างหน้าลบหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็น ศูนย์นะคะเอออ่ะต่อมาอ่ะอันตรงนี้ สองกำลังสองเป็นสี่ใช่ไหมลบสี่บวกหนึ่ง ก็เป็น ลบสามนักเรียนสังเกตอะไรบ้างไหมว่ามันเป็นยังไงค่าค่าของมันเป็นยังไง ค่ามันเป็นยังไงเนี่ยเอออันสุดท้ายถ้าความเดาหนูว่าตอบอะไร ความเดาเนี่ยดูดูดู ดูความสัมพันธ์ของมัน ดูความสัมพันธ์ของมันอ่าตรงนี้แล้วก็มีศูนย์แล้วก็มีลบสามอันนี้เป็นอะไรเอ่ย เชื่อครูไหมว่ามันเป็นลบแปดไม่ต้องคำนวณหรอก <laughs> อ่ะเราคำนวณดูก็ได้นะคะสามกำลังสองเป็นเก้าอ่ะลบเก้าบวกหนึ่งก็เป็นลบแปดเห็นไหมนักเรียนดูนะคะมันเป็นพาราโบลาไงดังนั้นนะคะมันจะมีความแบบเนี่ยอย่างเงี้ยนึกออกไหมเนี่ยเป็นความแบบวกกลับอ่ะมีจุดวกกลับตรงนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็จะเป็นคู่ขนานกันขนานกันแบบเนี้ยเอออ่ะเรามาลองวาดกราฟดูนะคะ อ่าอันแรกเลยลบสามลบแปด x ลบสาม y ลบแปดตรงนี้นะคะอ่า ลบสามลบแปดต่อมา x ลบสอง y ลบสามอ่ะตรงนี้ x ลบสอง y ลบสามต่อมา x ลบหนึ่ง y x ลบหนึ่ง y ศูนย์ x ลบหนึ่งก็ตรงนี้ y ศูนย์ก็ตรงนี้บนกราฟเลยบนแกนเลยนะคะ ลบหนึ่งนะคะ y ศูนย์ไงเพราะ y ศูนย์อยู่ตรงนี้บนแกน x นะคะ อันต่อมา x ศูนย์ y หนึ่ง x ศูนย์ตรงนี้ y หนึ่งก็บนแกน y ใช่ไหม x ศูนย์ y หนึ่งนะคะ อ่ามาดูอีก x หนึ่ง y ศูนย์อ่ะ x หนึ่ง y ศูนย์ก็ตรงนี้ใช่ไหมอ่า x หนึ่ง y ศูนย์อ่าต่อมา x สอง y ลบสาม x สอง อันนี้อ่ะสอง y ลบสามตรงนี้อ่า x สอง y ลบสามสุดท้าย x สาม y ลบแปดตรงนี้อ่า x สาม y ลบแปดเห็นไหมมันจะเป็นความพาราโบลานะคะที่มันมีอะไรนะคะเนี่ยที่มีจุดที่ที่เหมือนขนานกันอะเป็นคู่กันอะเอออ่ะเดี๋ยวเรามาลองวาดวาดกราฟนะคะฟืบให้ผ่านให้ผ่านทุกจุดนะคะมาพาราโบลาเห็นไหมสวยงามเป็นเป็นกราฟที่สวยงาม <laughs> เรียบร้อยอ่ะเขียนด้วยเห็นไหมลูกเนี่ยกราฟพาราโบลานะคะถ้าสมมุติว่าเราจำตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องตอบคำถามจากกราฟเนี่ยจุดวกกลับคืออะไรจุดวกกลับคือศูนย์ หนึ่งเห็นไหมศูนย์ หนึ่งก็ตอบศูนย์ หนึ่งเงี้ยสมการแกนตอบจากค่า x เห็นไหมกราฟคว่ำเนี่ยกราฟคว่ำกราฟคว่ำเพราะอะไรเพราะว่าหน้า x กำลังสองเป็นลบหนึ่งค่าต่ำค่าสูงสุดเพราะเป็นกราฟคว่ำเนาะค่าสูงสุดคืออะไรดูจากค่า y ก็ตอบหนึ่งแบบนี้โอเคนะคะโอเคนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนละกันเพราะว่าแค่นี้ก็ปาเข้าไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เอาแค่สองข้อนะคะแล้วก็เดี๋ยวสาม สี่กับห้าเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะคะนิดนึงนะคะนักเรียนนะคะควรนะคะควรจำตารางนี้ให้ได้นะคะรูปแบบของพาราโบลาทั้งห้ารูปแบบนี้นะคะควรจำให้ได้นะคะและเดี๋ยวคลิปหน้ามาเนี่ยต้องแม่นต้องเป๊ะแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้วันนี้บ๊ายบาย